พวกเรามหิธรวิทยา ทุ่มพลังมุ่งหน้าก้าวไกล ม่วงขาวกาสลองดังดวงใจ เธอทูลไว้เท่าชีวิตน้อมนำวิทยาการก้าวไกล ใจใฝ่ คุณธรรม พลานามัย เลิศล้ำสัมพันธ์ ชุมชน พวกเรามหิธรวิทยา เราเก่งกล้ามั่นใจทุกคน เลือดม่วงขาวกาสลองต้องอดทน กีฬาไม่ย่นการเรียนเข้มข้นเราไม่ท้อ
โรงเรียนมหิธรวิทยาขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา โรงเรียนมหิธรวิทยาตั้งอยู่ที่ 797 หมู่ 20 บ้านหนองตงพัฒนา ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ได้รับการก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2538 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เนื้อที่ 70 ไร่ มีโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านโคกเมียนธรรมสุชาติอุทิศ 2. โรงเรียนบ้านคอโค 3. โรงเรียนบ้านดงมัน 4. โรงเรียนบ้านขวาวเทพอนุสรณ์ 5. โรงเรียนบ้านส้มป่อย 6. โรงเรียนรุ่งรัฐวิทยา ปัจจุบันโรงเรียนมหิธรวิทยา มีนายรังสิมันเชือนรำ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์โรงเรียน คุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่อาชีพ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียน จัดการเรียนการสอนโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อัตลักษณ์โรงเรียนยิ้มง่าย ไหว้สวย ปรัชญาโรงเรียน สิกขา ชีวิตปัจโชโต การศึกษาคือการสร้างดวงตาให้ชีวิต สีประจำโรงเรียน ม่วงขาว คำขวัญประจำโรงเรียน วิทยาการก้าวไกล ใจใฝ่คุณธรรม พลานามัยเลิศล้ำ สัมพันธ์ชุมชน สัญลักษณ์โรงเรียน สัญลักษณ์รูปหนังสือวางบนพาน ที่ตั้งอยู่ระหว่างงาช้างคู่ มีเปลวเทียนเป็นแสงสว่างนำทาง ซึ่งหมายความว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือนำทางชีวิต ซึ่งเปรียบเสมือนดวงตาของชีวิต มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 คน รวม 12 คน แบ่งโครงสร้างการบริหารงาน 4 กลุ่มงานดังนี้ นางสาวจิตติวรรณ จิตไทยสงฆ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นางจินดาเพชรเกลียวทอง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางวรรณพรจิตเอก หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวคณิษฐาอินเหลา หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2564 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 43 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 28 คน รวมทั้งสิ้น 71 คน โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามศักยภาพ ความถนัด และความสนใจของนักเรียน ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องเรียนปกติเน้นกีฬา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แผนการเรียนวิทย์คณิต เน้นคอมพิวเตอร์ธุรกิจออนไลน์ รางวัลความภาคภูมิใจที่ประสบผลสำเร็จในปีการศึกษา 2564 ดังนี้ 1. รางวัลชนะเลิศ ประกวดภาพยนตร์สั้น TikTok ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ลูกเสือต้านยาเสพติด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดภาพยนตร์สั้น TikTok ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ลูกเสือต้านยาเสพติด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ 3. เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดสุนทรพจน์ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ 4. ครูได้รับรางวัล Smart Teacher 5. ผู้บริหารได้รับรางวัล Smart Director 6. โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรมสพท 2 ดาว 7. โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทองแดง โรงเรียนขนาดเล็ก โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษา โรงเรียนวิถีพุทธ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในรูปแบบโครงงานคุณธรรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ 8. โรงเรียนได้รับรางวัลชมเชย การประกวดนำเสนอโครงการ แคมป์ออนไลน์ วิทยาการคำนวณและทักษะ coding จากสสวท โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ 9. โรงเรียนได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนป่าไม้จาก CPO โรงเรียนมหิธรวิทยาขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ